สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้าชัดวิเคราะห์ประเด็นร้อน วันนี้เรามีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อยากให้ทุกคนได้คิดตามกันค่ะ ใครจะไปเชื่อว่า เหยียบปลาตายแค่ครั้งเดียว จะทำให้เด็กคนหนึ่งเกือบเสียขา
ใช่ครับ ฟังดูไม่น่าเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับ แต่เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นกับเด็กชายวัยหกขวบ ที่ไปเที่ยวทะเลที่เมืองเซี่ยเหมินประเทศจีน เขาแค่เดินเล่นริมชายหาด โดยไม่ใส่รองเท้า แล้วเผลอไปเหยียบปลากาย จนเงี่ยงแหลมของปลาทิ่มเข้าเท้า
และหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง อาการเริ่มแย่ลงค่ะ มีไข้ อาเจียน เท้าบวมแดง จนต้องรีบส่งโรงพยาบาล คุณหมอวินิจฉัยว่าติดเชื้อแบคทีเรียวิเบริโอ วัลนิฟิคัส หรือที่รู้จักกันในชื่อแบคทีเรียกินเนื้อค่ะ
ใช่แล้วครับ แบคทีเรียชนิดนี้อันตรายมาก โดยเฉพาะในคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ มันสามารถลุกลามอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดเนื้อตาย หรือแม้แต่ติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งอาจถึงแก่ชีวิตได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง
นี่ไม่ใช่เหตุการณ์แปลกใหม่ครั้งแรกนะคะ แต่ทำไมหลายคนยังไม่รู้จักแบคทีเรียชนิดนี้ และทำไมพ่อแม่ถึงยังให้ลูกเดินเท้าเปล่าริมหาด หรือปล่อยให้มีแผลแล้วลงทะเล โดยไม่รู้เลยว่าความเสี่ยงร้ายแรงแค่ไหน
หรือบางทีเรายังมีความคิดแบบเดิมว่า ทะเลคือที่ปลอดภัย เพราะเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ ทั้งที่ความจริงแบคทีเรียในน้ำทะเล โดยเฉพาะในบริเวณที่มีซากสัตว์น้ำหรืออุณหภูมิอุ่นขึ้น สามารถก่ออันตรายได้ร้ายแรงมาก
สำหรับแบคทีเรียชนิดนี้พบได้ในน้ำทะเลทั่วไป โดยเฉพาะน้ำอุ่นหรือเขตร้อน มันสามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านแผลเล็กๆ ที่เราอาจไม่ทันรู้ตัว
นอกจากนี้ยังสามารถติดจากการกินอาหารทะเลดิบ เช่น หอยนางรม ปลาดิบ หรืออาหารที่ไม่ปรุงสุก ซึ่งทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อในลำไส้ และร้ายแรงถึงภาวะติดเชื้อในเลือด
เรามาถึงยกที่ไปเที่ยวทะเลต้องกลัวมากกว่าแค่แดดแรง หรือแมงกระพรุนแล้วหรือยัง
แล้วในฐานะผู้ใหญ่ เราดูแลลูกหลาน หรือคนในครอบครัวรอบด้านพอหรือยัง เราให้ลูกเดินเท้าเปล่าริมหาด หรือปล่อยให้มีแผล แล้วลงทะเลโดยไม่รู้เลยว่า ความเสี่ยงร้ายแรงแค่ไหน
หรือคำถามใหญ่กว่านั้นคือ เรารู้เท่าทัน ภัยเงียบจากธรรมชาติพอหรือยัง
ข้อแนะนำที่ไม่ควรมองข้าม หนึ่ง หลีกเลี่ยงการเดินเท้าเปล่าบนชายหาด โดยเฉพาะที่มีซากสัตว์น้ำ สอง หากมีแผลเปิด หรือถลอก งดการลงน้ำทะเลเด็ดขาด สาม. หลีกเลี่ยงการกินอาหารทะเลดิบ สี่. หากมีไข้หรือแผลบวมแดงหลังสัมผัสทะเล ควรรีบพบแพทย์ทันที
คุณพร้อมหรือยังกับการเที่ยวแบบไม่ประมาท เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ของครอบครัวหนึ่งในจีนค่ะ แต่เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับคนไทยที่ชอบเที่ยวทะเลกันทั้งปีค่ะ
เพราะแค่รองเท้าหนึ่งคู่ หรือการระวังแผลก่อนลงน้ำอาจเป็นความต่างระหว่างเที่ยวสนุกกับเกือบเสียขาได้เลยครับ
หากคุณคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามรายการ เช้าชัดวิเคราะห์ประเด็นร้อน เพื่อไม่พลาดทุกบทวิเคราะห์ที่ชวนคุณคิดลึกขึ้นอีกนิด ในทุกเช้าที่คุณไม่ควรมองข้าม
แล้วพบกันตอนหน้ากับประเด็นร้อนที่คุณควรรู้ก่อนใคร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ